คาถาเรียกทรัพย์ สวดเรียกเงินเรียกทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้พระคาถาดีๆ อีกหนึ่งพระคาถานะครับ ซึ่งเป็นคาถาเรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกลาภนะครับ ใครที่สวดพระคาถานี้แล้วไปตั้งใจทำความดี ตั้งใจทำมาหากิน อนาคตอีกไม่นานคุณจะรวยแน่นอนนะครับ ก็ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนว่าคนเราเนี่ยคือการสวดมนต์เนี่ยเป็นการดึงดูดพลังงานดีๆ ดึงดูดโอกาสดีๆ ดึงดูดลูกค้าดีๆ ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณสวดมนต์เอาไว้นะครับ คือการสวดมนต์เนี่ยหลายๆคนมีประสบการณ์นะ จากเจอแต่ลูกค้าไม่ดี เจอลูกค้าแย่ๆ เจอคนไม่โอเคนะครับ พอสวดมนต์เท่านั้นแหละ สวดต่อเนื่องกันจะเริ่มเจอกับคนดีๆ เจอลูกค้าดีๆ เจอกับคนที่ไม่งี่เง่า เจอกับคนนิสัยดีนะครับ โอกาสเข้ามาเรื่อยๆ โอกาสจะเข้ามาตลอดสำหรับผู้ที่สวดมนต์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณสวดอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่สวดโอ๊ย สวดวันนี้แล้วไม่เห็นผลเลย เลิกแล้ว อย่านะครับ สวดให้ต่อเนื่องนะครับ ก็คาถาวันนี้จะให้อีกหนึ่งคาถาเป็นทางเลือกนะครับ หรือจะสวดทุกคาถาที่ผมให้เลยก็ได้นะครับ ถ้าใครขยันเนาะ ก็วิธีการสวดให้ตั้งนะโมสามจบเหมือนเดิมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็สวดตามผมดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ พุทโธ อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง อิติปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ ขอให้ธนบัตรใบอื่น ไหลมาดั่งวาริน เอเตนะ สัจจวัชเชนะ อธิฏฐามิ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลายนี้ จงเป็นพลวัตปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยพลัน ขอให้มีเงินทอง กองเป็นภูเขา มีธนบัตรไหลมาเทมา ดั่งวาริน ที่ไม่มีวันหยุด ขอให้มีเงินทองเข้ามาโดยตลอด ทำมาค้าขายดี จะได้หมั่นทำบุญสร้างกุศล ถวายคุณครูบาอาจารย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ พระคาถานี้นะครับ เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ให้สวดแล้วไปตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจทำสัมมาอาชีพนะครับ เหมาะกับคนที่ประกอบสัมมาอาชีพก็คืออาชีพที่สุจริตนะครับ ก็ ค่อยๆสวดแล้วชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ใช้คำว่าค่อยๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยสวดจบเดียวพอแล้ว ไม่รวยเลิก ไม่ใช่นะครับ การสวดมนต์เนี่ยเป็นการสะสมพลังบุญ เหมือนคุณสะสมเงินไว้ซื้อบ้านซื้อรถอะนะครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ซื้อบ้านซื้อรถ หาเงินวันเดียวก็ได้แล้ว คือถ้าคนรวยมากๆก็อาจจะหาได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช่คนรวยขนาดนั้นเนี่ย ก็เป็นเหมือนกับการเก็บสะสมเงินซื้อบ้านซื้อรถนะครับ การสวดมนต์เนี่ยเป็นการสั่งสมบุญบารมีนะครับ คนเราจะรวยจะมีแรงดึงดูดจะถูกใจคนหมู่มากจะเข้าถึงใจคนหมู่มากได้เนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกตรงๆว่าเราต้องมีอะไรดีสักอย่างนะครับ การสวดมนต์เนี่ยจะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสวดทุกวันนะครับ วันละ1จบ 1จบพอไม่ต้องสวดเยอะนะครับ หรือใครจะสวดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ แต่อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับ ขอให้คุณสวดวันละ1จบน้อยที่สุดนะครับ คือ1จบ แต่ถ้ามากกว่านี้ได้ยิ่งดียิ่งอนุโมทนานะครับ แต่แนะนำว่าให้สวดมากกว่า1จบนะ ช่วงแรกๆเนี่ย สวดไปเยอะๆเลย9จบเลยนะครับตามอายุหรือ30จบก็ได้นะครับหรือใครขยันจะสวดเปิดดวงก็จัดไป108จบเลยก็ได้เหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนว่าการสวดคาถาแต่ละคาถาเนี่ย จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับจึงจะเห็นผล จึงจะรู้ผลนะครับจึงจะเข้มขลังจึงจะศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าทำซ้ำๆเหมือนเราทำทักษะอะไรสักอย่างอ่ะยกตัวอย่างเช่นเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยกว่าเราจะเล่นเก่งนะครับเราก็ต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงเนาะกว่าเราจะค้าขายเก่งอย่างการปลูกต้นไม้หรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคนที่ปลูกต้นไม้เก่งๆเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาหรือการเก็บผลไม้บางชนิดเนี่ยเช่นการเก็บทุเรียนเนี่ยโหบางคนเก็บทุเรียนอ่ะแบบเราไปสวนเนี่ยโอ้โหบางคนเก็บเร็วมากแต่พอเราไปโอ้โหลูกนึงยังเก็บยากเลยนะครับคือบางอย่างมันเป็นทักษะเนาะการสวดมนต์ก็เป็นเหมือนกันมันเหมือนทักษะพวกนี้เหมือนกันนะครับต้องสั่งสมสะสมให้เป็นวสีให้ชำนาญแล้วก็คุณต้องนั่งสมาธิด้วยนะครับผมจะเน้นย้ำเสมอว่า คนที่มีพลังจิตสูงๆจะขออะไรแล้วได้ผลนะครับจะ เขาเรียกว่าพลังจิตดึงให้เป็นอย่างดูดให้เป็นอย่างนั้นยกตัวอย่างหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับท่านเป็นคนที่ผมนับถือมากท่านสวดแค่4คำเนี่ยวิชาอาคมของท่านเนี่ยเสกหัวปีให้เป็นกระต่ายได้นะครับนี่คือเรื่องเล่าคุณไป search Google ดูได้เลยนะครับท่านสวดแค่4คำเพราะอะไรถึงขลังนะครับท่านสวดแค่4คำเพราะจิตของท่านเนี่ยถึงแล้วนะครับจิตของท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับแต่คนธรรมดาเนี่ยต้องฝึกไปอีกต้องฝึกไปก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องนั่งสมาธิต้องฝึกให้จิตสงบแล้วคุณจะได้ในทุกสิ่งที่คุณต้องการนะครับโลกจักรวาลนี้เนี่ยมีพลังงานบางอย่างอยู่ที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็การสวดมนต์เป็นการดึงพลังงานดีๆนั้นมาใช้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ